สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เกม POP TOWN เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูกันนะคะ จริงๆพี่มอลลี่ก็เล่นไปพักหนึ่งแล้วแหละ จนตอนนี้มันรู้สึกว่า จะเลเวล 7 แล้วนะ แต่เกมนี้มันมีความน่ารักตรงที่ว่า มันจะพาเรามาที่เมืองค่ะ เมืองที่รกๆหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็ต้องมาทำการ รีโนเวทปรับปรุงให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค พี่ก็ทำการสร้าง bus stop แล้วก็บ้านให้กับ การมีลาปาติแลนด์บายมอลลี่อยู่ข้างๆ เป็นเรื่องที่ดี ขอบคุณมากค่ะ นี่คือเมืองของเรา นี่ค่ะ เราก็สามารถเดินเล่นได้ ชุดนี้ของพี่มอลลี่ฟรีนะคะ แต่เกมนี้มันไม่สามารถกดเข้าไป ในฟังก์ชันที่ดูชุดได้อะมันจะเด้งออกเลยอะค่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่อาจจะต้องทำการแบบ ต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้พี่เอาเข้ามาให้ดูก่อนเผื่อใครจะชอบนะ นี่คือลักษณะแผนที่ คือเราจะต้องทำการปรับปรุงบ้านที่มันรกๆ แล้วก็พังๆเนี่ย เห็นป่ะอย่างหลังเนี้ยพี่ปรับปรุงแล้ว เนี่ยมีลาเปเตแลนด์มอลลี่อยู่ข้างๆนะคะ ชื่อช่อง YouTube เรานั่นเอง นะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องสะสมดาวตรงขวามือมุมบนนะคะ ถ้าเราสะสมแล้วเราจะใช้ดาวในการปรับปรุงบ้านเหล่านี้ได้ นะคะ วิธีเล่นเกมนี้ก็คือคล้ายๆกับเอาบล็อกมาต่อกัน 3 อันแล้วก็ระเบิด กล่อง นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปมันหลุด เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู นะคะ <laughs> เสียงดังจูงเนี้ยสวยนะคะ พี่ว่าบ้านหลังนี้ จอยทาวเนี่ย น่าจะสวยเลยล่ะ ถ้าเกิดว่าพี่เล่นไปได้เรื่อยๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเล่นให้ดู เดี๋ยวพี่ต้องทำการ stop คลิปไว้ก่อน เผื่อว่ามันหลุด
เนื่องจากแบบว่าโปรแกรมอัดของพี่มอลลี่มันไม่สามารถที่จะอัดหน้าจอนี้ได้พี่เลยทำการถ่ายจากมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูนะ ว่ามันมีตัวละครน่ารักแบบนี้ค่ะ นี่ยังล็อกอยู่นะ อันนี้เป็นวินนี่เดอะพูค่ะ แต่ที่พี่มอลลี่ชอบนะครับ มันจะอยู่ที่ตัว พวกอลิส แล้วก็ออโรรา อันนี้น่ารักหรือเปล่า นี่ค่ะอลิสค่ะ เนี่ยล็อกไว้ น่ารักเนาะ เนี่ยครับผมตัวนี้พี่มอลลี่ไม่สามารถอัดวิดีโอหน้าจอได้ ยังไงถ้าชอบเกมนี้นะมาเล่นกันนะคะ แนะนำให้เล่นเลย เพราะว่าตัวละครน่ารักมาก อันนี้พี่มอลลี่ทอยได้มาค่ะ แต่พี่อยากได้จัสมินมากกว่า และอีกตัวหนึ่งที่สวยคือลาพันเซลค่ะ เดี๋ยวพี่หาน้องลาพันเซลแป๊บนึง เนี่ยสวยหมดเลยเห็นไหมนี่คือลาพันเซลตัวนี้สวยมากค่ะ นะคะ แล้วก็สโนไวท์ก็สวย ออโรราก็สวย นี่ก็สวย อันนี้สวยที่สุดเลยนะคะ ออโรรา costume flower ตัวนี้สวยจริง พี่มอลลี่ชอบมากนะคะ อยากได้มากเลยนะคะ ออโรรานี่สวยอ่ะ ชอบอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใครก็ชอบเกมนี้ลองมาเล่นดูนะ พี่ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ อันนี้น็อกซ์ อันนาค่ะ อ๋อ โอเค ก็ตามนั้นแหละ ตัวที่พี่ชอบเดี๋ยวพี่ต้องหาให้ได้นะคะ คือ ออโรรา แล้วก็ ออโรราแหละพี่ชอบนะคะ ชอบออโรรา ซินเดอเรลล่าก็สวย รู้สึกตัวนี้จะเป็นแอเรียลนะ แอเรียลชุดสีฟ้า ถ้าเป็นชุดสีชมพูนะ พี่ปิ๊งเลยอะ นี่ ต้องอันนี้เลยนะคะ สวยจริง ชอบมาก โอ้อยากได้จังอ่ะ โอเค อย่าลืมมาเล่นกันนะ นะคะ วิธีเล่นของเกมนี้นะ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูก็ได้ ไหนๆ คือมันไม่สามารถเล่นแบบอัดหน้าจอได้ เพราะงั้นพี่ต้องเล่นแบบนี้แหละ แล้วก็กดเข้าไป ก็คือวิธีเล่นคือให้วูมอ่ะ เรียงบล็อก เป้าหมายใหม่ ก็ไม่ยากมากหรอก เด็กๆเล่นได้ค่ะ คือเราต้องทำลายบล็อกให้หมดอะสิ เหลือฉากที่สามารถเดิน move ได้อีก 13 ครั้ง ทำลายตัวมิกกี้เมาส์อีก 5 ตัว ผ่านแล้วครับ เนี่ยครับวิธีเล่น โอเคเนาะ พอจะเข้าใจนะคะ แล้วเรามาลองเล่นกันดูนะ แปลกใจจังว่าทำไมเกมนี้มันไม่สามารถแบบ อัดหน้าจอได้ แปลก โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ พี่เอามาดูเป็นตัวอย่างให้ครับ ในช่อง La Petite Reine by Molly จัง จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ ถ้าพี่เจอเกมน่ารักน่ารักนะ